เพราะฉะนั้นแล้วศีลที่หลวงพี่อยากจะพูดให้พวกเราฟังก็คือศีลของจิต เป็นศีลที่จิต ไม่โง่ไหลไปกับ จิตตสังขาร จิตไม่โง่ไหลไปเกาะในความคิดนึกปรุงแต่ง เมื่อจิตตระหนักตื่นรู้ขึ้นมา และเห็นว่าความคิดนึกปรุงแต่งนี้ กำลังปรากฏให้จิตได้รู้อยู่ ส่วนจิตก็เป็นธรรมชาติที่กำลังรู้ถึงสิ่งนั้นอยู่ รู้ถึงสภาวะนั้นอยู่ หรือรู้ถึงความคิดนึกปรุงแต่งนั้นอยู่ เมื่อจิตมันตระหนักตื่นรู้อยู่ นั่นแหละเป็นขณะที่จิตไม่ได้เกาะจิตตสังขารแล้ว เป็นขณะที่จิตมันแยกตัวออกมาจากจิตตสังขาร หรือที่เรียกว่าความคิดนึกปรุงแต่ง เมื่อจิตมันแยกตัวออกจิตตจากจิตตสังขาร ขณะนั้นอวิชชาก็ขาด และเป็นขณะที่จิตบริสุทธิ์ด้วย เป็นขณะที่จิตมันเป็นทั้งศีล เป็นทั้งสติ เป็นทั้งสมาธิ และเป็นปัญญาด้วย ในขณะที่เราตระหนักรู้สึกตัวขึ้นมาว่าเรากำลังคิดนึกมีอารมณ์ขณะหนึ่งขณะหนึ่ง นี่คือการภาวนา นี่คือการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง ที่เป็นแก่นของพระศาสนาที่พระพุทธเจ้าพระองค์อยากให้พวกเราเข้าใจ และตระหนักตื่นรู้เห็นจิตของตัวเองเนืองๆ ซึ่งเรียกว่าการตื่นรู้อยู่ภายใน